สวัสดีค่ะ พี่เมย์ชวนถักหมวกค่ะ หมวกใบนี้รหัส ซี ศูนย์ เจ็ด สี่ นะคะ ลาย Bobble Stitch Crochet นะคะ จริงๆแล้วลายตัวนี้ตอนที่ถักมันจะเหมือนลายพัฟนะคะ แล้วก็ ถักลายพัฟสลับกับลายพอหนึ่งคอหรือลาย F นะคะ งานเราจะเริ่มตั้งแต่ตรงกลาง ถ้าต้องการใส่พอดีพอดีเลย นี่เป็นขนาดของผู้ใหญ่นะคะ ขึ้นตามต้นแบบก็คือ สิบสี่ นะคะ สิบสี่ หลัก ถ้าต้องการใส่สบายๆหลวมๆหน่อยก็ขึ้น สิบห้า หลักนะคะสำหรับหมวกของผู้ใหญ่ ถ้าเป็นหมวกเด็กนะคะ เด็กโตก็ขึ้น สิบสอง หลัก เด็กเล็กเลยนะคะ ก็ขึ้น สิบ หลักนะคะ แล้วก็หลักการเพิ่มก็ใช้วิธีเดียวกันนะคะ ใบนี้พี่ถักจากไหมพรมเส้นเดียวนะคะ ดูอุปกรณ์แล้วลงมือถักได้เลยค่ะ แนะนำอุปกรณ์สำหรับถักหมวก ซี ศูนย์ เจ็ด สี่ นะคะ หมวกใบนี้จะถักจากโครเชต์นะคะ ลายจะเป็นลาย Bobble Stitch นะคะ Crochet Bobble Stitch แล้วก็เวลาถักจะถักจากไหมพรมสี่พายเส้นเดียวนะคะ รหัสที่พี่ใช้ พี่ใช้ สี่เจ็ดศูนย์ เป็นของ Eagle นะคะ หัวเข็มที่ใช้ใช้เข็มทองสองหัวค่ะ พี่ใช้ หกทับศูนย์ ในการถักนะคะ อุปกรณ์อีกสองอัน มีกรรไกรนะคะ แล้วก็เข็มสอดเอาไว้เก็บงานค่ะ อุปกรณ์เรามีเท่านี้นะคะ แล้วไหมพรมก็ใช้หนึ่งม้วนนะคะ ถักเส้นเดียว เรามาดูวิธีการถัก ซี ศูนย์ เราจะเริ่มงานแถวที่หนึ่งนะคะ โดยการคล้องไหมเป็นวงกลม คล้องแบบนี้นะคะ พอคล้องไหมเป็นวงกลมเสร็จแล้ว ลายที่เราจะใช้ถักนะคะ คือลาย F F หรือพอหนึ่งคอนะคะ เราจะถักพอหนึ่งคอทั้งหมด สิบสี่ หลักลงไปในช่องโซ่ แต่ว่าหลักที่หนึ่งเราจะเป็นโซ่นะคะ เป็นโซ่สาม ถักโซ่สามขึ้นมานับเป็นหลักที่หนึ่งค่ะ แล้วที่เหลือเราก็จะถักพอหนึ่งคอนะคะ ลงไปทั้งหมด สิบสาม ครั้งค่ะ พอหนึ่งคอคือแบบนี้นะ ขึ้นมามีสาม รวบสอง รวบสองอย่างนี้นะคะ เรียกพอหนึ่งคอ พันหัวเข็มลงไป ขึ้นมามีสามห่วง รวบสอง รวบสองนะคะ สามแล้วนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เวลาเราถักให้เป็นไปตามหัวเข็มที่ขยับเข้าขยับออกนะคะ สิบสอง สิบสาม หลักสุดท้ายค่ะ สิบสี่ พันหัวเข็ม แทงลงไปแล้วดึงตัวเส้น เส้นสั้นเนี่ยค่ะ ตอนที่เราเริ่ม นี่นะคะ แล้วก็ ดึงห่วงขึ้นมา รวบสอง รวบสอง เวลาเราปิดงานนะคะ นับขึ้นไปโซ่ที่สาม แทงตรงโซ่ที่สาม แล้วดึงผ่านค่ะ พอดึงผ่านเสร็จแล้วเราขึ้นโซ่สาม รอไว้ก่อนนะคะ เพื่อขึ้นแถวที่สอง เก็บงานตรงนี้ค่ะ เก็บงานเส้นเล็ก รูดให้ชิดนะคะ เก็บงานเอาไหมใส่เข้าไปที่เข็มสอด เวลาเราถักตรงนี้มันจะออกไม่ออกมาเกะกะมือเรา นั่นนะคะ เก็บงานแล้วตัดให้ชิดค่ะ ตัดให้ชิด หน้าตาของงานแถวที่หนึ่งจะเป็นแบบนี้นะคะ พร้อมที่จะถักแถวที่สอง ทั้งหมดจะได้สิบสี่หลักนับรวมโซ่สามค่ะ วิธีถักแถวที่สอง แถวนี้เราจะถัก V นะคะ V ก็คือการเพิ่ม การเพิ่มตัวพอหนึ่งคอลงไปที่หลักเดิมนะคะ เริ่มแถวแรกนะคะ เราจะลงตรงโซ่ตรงนี้ค่ะ หนึ่งตัว นี่นะคะ ตัวต่อไปลง ลงข้างบนพอหนึ่งคอทุกแถวค่ะ ถักสองตัวนะคะ ถักพอหนึ่งคอสองตัวลงไปในช่องโซ่เดียวกัน นี่ค่ะ ช่องโซ่ถัดไปนะคะ ช่องโซ่คือแบบนี้นะ โซ่ที่อยู่บนหลักอะค่ะ ถักสองครั้ง ลงไปในช่องโซ่เดียวกัน ทั้งหมดมีสิบสองหลัก สิบสองคูณสอง เราจะได้ทั้งหมดยี่สิบสี่ค่ะ ตัวนี้เป็นการขยายหลักนะคะ ถ้าเราขึ้นสิบสี่ สิบสี่คูณสอง จะได้ยี่สิบแปดนะคะ ใบนี้เราขึ้นทั้งหมดสิบสี่ เราจะได้ยี่สิบแปด ถักวนไปนะคะ ถักวนไป ทุกโซ่เลยค่ะ แล้วงานจะมาจบตรงนี้ เราจะปิดงานที่คู่สุดท้ายตรงนี้นะคะ ตรงโซ่ ถักสองครั้ง เราจะได้ทั้งหมดยี่สิบแปดหลักค่ะ ปิดงานก็นับขึ้นไปโซ่สามนะคะ แทงตรงโซ่สามแล้วดึงผ่านค่ะ หน้าตาของแถวที่สองจะเป็นแบบนี้ ขึ้นแถวที่สามนะคะ เราจะเริ่มถักลาย ลายตัว bubble นะคะ bubble เราจะถักด้วยการถักพอคอหรือถักทีนะคะ โดยดึงขึ้นมาห้าครั้ง แต่ตรงนี้เราเริ่มหลักแรกก่อน เริ่มหลักแรกโดยการถักโซ่สามนะคะ แล้วถัก ตัวพอหนึ่งคอนะคะ ลงไปตรงนี้ที่เดิมเนี่ยค่ะ สองครั้ง เป็นการขยายหลัก นี่นะคะ บนตัว V นะคะ บนตัวบนตัว V ของแถวที่สอง ขาแรกของตัว V จะถักพอหนึ่งคอสามครั้ง อีกขาหนึ่งตรงนี้จะถัก bubble เหมือนกันตรงนี้ ขาแรกจะถักพอหนึ่งคอสามหลัก ขาที่สองจะถัก bubble นะคะ อ่า เพราะฉะนั้นวนกลับมาดูคู่แรก ขาที่สองจะต้องถัก bubble นะคะ bubble จะถักโดยการถักพอคอ พอคอคือการถักพันหัวเข็มแล้วดึงไหมขึ้นมาค่ะ ดึงทั้งหมดห้าครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า พอห้าเสร็จแล้วนะคะ รวบ รวบแล้วก็โซ่ นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาดู V คู่ถัดมา V คู่ถัดมาตัวแรกนะคะ ถักพอหนึ่งคอ หรือ F นะคะ ลงไปสามครั้งที่โซ่เดียวกัน หลังจากถักพอหนึ่งคอเสร็จแล้วนะคะ หลักที่สองของตัว V ถัก bubble ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า พอได้ห้าเสร็จแล้วนะคะ รวบ แล้วโซ่ ถักไปแบบนี้นะคะ pattern ตรง V นี้นะคะ หลักแรกถักพอหนึ่งคอสาม หลักที่สองถัก bubble วนไปจนครบทุกหลักค่ะ อ่ะ ตอนนี้เราก็มาดู V คู่ที่สาม บน V ตัวแรกถักพอหนึ่งคอ สามครั้ง เนี่ยนะคะ พอหนึ่งคอสามครั้งต่อด้วยตรงนี้ถัก bubble ดึงขึ้นไปห้าค่ะ สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า ห้าแล้วรวบ รวบแล้วโซ่ค่ะ โซ่เสร็จแล้วก็ไปถักคู่ต่อไป ถักแบบนี้นะคะ pattern จะเป็นแบบนี้ ถักวนมาจนถึงตรงนี้ค่ะ หน้าตาของชิ้นงานนะคะ ที่เราถักออกมาจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นงองอ แถวสุดท้ายนะคะ ที่เราถักมันจะเป็นตัว V นี้นะคะ บนตัว V ตัวแรกถักพอหนึ่งคอสามครั้ง ตัวนี้ถัก bubble bubble ก็คือถัก T ดึงขึ้นมาห้าครั้งนะคะ รวบนะคะ แล้วก็โซ่ เวลาเราปิดงานก็นับขึ้นไป โซ่ที่สาม หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้นะ แล้วเราก็แทงค่ะ ดึงผ่าน ลายนะคะ ลายของการถักตั้งแต่แถวที่สี่เป็นต้นไป มันจะเป็นหนึ่ง bubble แล้วก็ตัวพอหนึ่งคอสามครั้ง ทีนี้เวลาเราถัก bubble แถวที่สี่ มันจะเยื้องกับแถวที่สาม bubble มันจะขึ้นตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ตรงใกล้ๆกับ ตรงนี้ เนี่ยค่ะ มันจะขึ้นเยื้องออกไป อ่า เพราะฉะนั้น หลังจากที่เรารวบเสร็จแล้วนะคะ อันแรกเนี่ยจะเป็น bubble เราก็ดึงขึ้นไปนะคะ ดึงโซ่ขึ้นไปแบบนี้ นับเป็นหลักที่หนึ่งนะคะ แล้วเราก็ดึงอีกสี่ สอง สาม สี่ นะคะ แล้วก็รวบ รวบแล้วก็โซ่นะคะ แล้วหลักถัดไปเราจะถักพอหนึ่งคอสามครั้ง นี่นะคะ พอหนึ่งคอสามครั้ง ครั้งที่หนึ่ง บนพอหนึ่งคอตัวที่สองนะคะ ครั้งที่สอง บนพอหนึ่งคอตัวที่สาม ครั้งที่สาม บน bubble ค่ะ นี่นะคะ บน bubble ตรงที่รวบ หน้าตาออกมาจะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ แล้วข้างๆนี้ ตรงพอหนึ่งคอตัวที่ ตรงนี้มันจะมีพอหนึ่งคออีกสามครั้งเห็นไหมคะ ตัวที่หนึ่งเนี่ยเราจะถัก bubble ถัก bubble ก็คือถักที่ดึงขึ้นมาห้าครั้ง รวบ โซ่ พันหัวเข็ม ถักพอหนึ่งคอ หนึ่ง สอง นี่นะคะ แล้วก็สาม นี่นะ แล้วตรงนี้จะเป็น bubble ค่ะ สามมันจะลงตรงนี้พอดีนะคะ นี่จะเป็น bubble สี่ ห้า รวบ แล้วก็โซ่ ลาย bubble มันจะนูนออกมาแบบนี้ค่ะ นูนไล่กันออกมาแบบนี้ เพราะฉะนั้นตัวต่อไป นี่นะคะ ช่องถัดไปตรงนี้ถักพอหนึ่งคอ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ลงตรงนี้ แล้ว bubble ก็มาลงข้างๆ นี่นะคะ อันต่อไปก็พอหนึ่งคอตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม bubble ลงตรงนี้ ผังลายจะเป็นแบบนี้นะคะ ให้ดูวิธีถัก bubble อีกครั้งหนึ่งนะคะ bubble จะถักได้สอง สองวิธีนะคะ วิธีแรกก็คือถักขึ้นไปตรงบนโซ่ตรงเนี้ย เหมือนที่พี่ถักให้ดู อีกวิธีหนึ่งคือลงไปตรงนี้เลยค่ะ ลงไปตรงช่อง วิธีที่ลงไปตรงช่องตรงเนี้ย มันจะทำให้เราดึงง่ายกว่านะคะ นะคะ ลองดูนะ ลงไปข้างๆตัว bubble ของแถวที่ผ่านมาเลยค่ะ เนี่ย แล้วก็ตรงนี้เราก็ถักพอหนึ่งคอ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม bubble เราก็ลงตรงนี้เลย เนี่ยค่ะ ลงนี้เลย ดึงขึ้นมาค่ะ ดึงขึ้นมาทั้งหมดห้าครั้ง นะคะ งานออกมาจะคล้ายกันนะคะ แต่วิธีถักถ้าลงไปตรงช่องเลยจะง่าย ปิดงานแถวที่สี่นะคะ ตรงนี้ตรงที่รวบของตัว bubble ค่ะ เอาออกมาหนึ่งห่วงนะคะ แล้วก็รวบไปนะคะ ขึ้นต้นด้วยโซ่สาม พอขึ้นโซ่สามเสร็จแล้ว ขึ้นโซ่สามเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็น bubble เท่ากับว่าตรงนี้เป็นพอหนึ่งคอหลักที่หนึ่ง มันก็จะขึ้น bubble ตรงนี้เลย นี่นะคะ ข้างๆ ก็ดึงขึ้นมาห้าครั้งค่ะ สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า รวบ โซ่นะคะ แล้วก็ถักเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพอหนึ่งคอตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ต่อจากตัวที่สามก็ข้างๆตรง bubble ก็จะเป็นตัว bubble อีกอันหนึ่ง bubble ก็คือ T ดึงห้านะคะ งานมันก็จะเรียงออกไปแบบนี้ค่ะ นะคะ ตรงนี้ก็จะถักเหมือนแถวที่ผ่านมาคือถักพอหนึ่งคอสามตัว ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม พันหัวเข็มข้างๆ bubble ตรงนี้ก็ดึง bubble ขึ้นมา ถักวนไปแบบนี้ค่ะ จน จนตัวหมวกมันคลี่ออกมา หลังจากที่มันคลี่ออกมาเต็มที่แล้วนะคะ มันก็จะเริ่มงอเป็นรูปตัวหมวกค่ะ งานแถวที่ห้านะคะ งานมันจะเริ่มคลี่ออก แต่ว่ายังยังออกไม่เต็มที่นะคะ เราก็ยังถักของเราต่อ ทีนี้ตอนปิดงาน ตอนที่เราเริ่ม เราเริ่มด้วยโซ่สาม แล้วเราก็ถัก bubble ตอนปิดงานมันจะปิดงานด้วยพอหนึ่งคอสองครั้ง แล้วตรงนี้นะคะ นับขึ้นไปโซ่สาม แทงตรงโซ่สามแล้วดึงผ่านค่ะ ดึงผ่านเสร็จ ขึ้นต้นด้วยโซ่สาม แล้วเราดูนะคะ พอโซ่สามเสร็จแล้ว ที่เราจะต้องถักแถวถัดไปนะคะ ตรงนี้พอขึ้นโซ่สามเสร็จแล้ว เราต้องถักพอหนึ่งคอค่ะ แล้วเราค่อยถักตัว bubble ตรงนี้ เพราะว่าแถวก่อนเราถักโซ่แล้ว bubble ใช่ไหมคะ ตรงนี้เราก็ต้องขึ้นโซ่สามพอหนึ่งคอ แล้วก็ bubble มันงานมันจะไล่กันเฉียงออกไปค่ะ แล้วก็ถัก bubble เหมือนเดิมนะคะ ดึงห้าครั้งรวบ แล้วก็ต่อด้วยพอหนึ่งคอสามครั้งนี่ค่ะครั้งที่สามมันจะลงตรงช่องนี้ พอลงตรงช่องนี้เสร็จแล้ว bubble มันก็จะอยู่ถัดกับ bubble ช่องถัดไป ลายจะมีอยู่เท่านี้นะคะ ก็คือพอหนึ่งคอสามครั้งแล้วก็หนึ่ง bubble นะคะมันก็จะเป็นพอหนึ่งคออีกสามครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สามติดกับ bubble ต่อจาก bubble ก็ถัก bubble ต่ออีก สาวขึ้นมาห้าครั้ง สาม สี่ ห้า งานมันจะค่อยๆกางออกค่ะ แล้วก็ถ้าเรานับตรงตรงแฉก bubble นะคะ มันจะได้เท่ากับหลักที่เราเริ่ม เราเริ่มสิบสี่หลัก ตรงที่เป็นแฉกๆของ bubble เราก็จะมีอยู่สิบสี่อันค่ะ หลังจากที่เราถักบนวงกลมมานะคะ จนมาถึงความยาวตามที่เราต้องการ ถ้านับตั้งแต่ตรงจุดเริ่มต้นนะคะ จนถึงจุดปลายของพี่ถักทั้งหมดสิบแปดแถว ถ้าวัดความยาวได้แปดนิ้วนะคะ ทีนี้เวลาเราเก็บงาน เราจะทำขอบแบบเบิ้ลขึ้นโดยที่ถักลายเดิมนะคะ ให้เราหมุนงานกลับ ตอนที่เราปิดงานตรงนี้นะคะ เราขึ้นโซ่สาม แล้วหมุนงานกลับเราจะถักภายในค่ะ ถักข้างในเพื่อให้เบิ้ลขึ้นไปข้างบนนะคะ ถักลายเดิมค่ะ อ่า ทีนี้มาดูวิธีถักลายเดิม เรายังใช้หลักเดิมนะคะ ตรงนี้ถ้าเราถัก ถ้าเราถักฝั่งด้านนอก ลายมันต้องเฉียงไปด้านซ้าย อ่ะ ทีนี้ถ้าเรากลับด้าน มาถักข้างใน ลายจะต้องเฉียงด้านขวา เราก็ยังใช้พอหนึ่งคอสามครั้งเหมือนเดิมนะคะ พอหนึ่งคอครั้งที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ต้องเป็นลาย bubble ค่ะ เราก็ถักลาย bubble เลย ดึงห้านะคะ ดึงห้าแล้วรวบ โซ่ พอโซ่เสร็จฝั่งทางนี้จะต้องเป็นพอหนึ่งคอสามครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ลงบนใบ ลงไปบนหลักของพอหนึ่งคอค่ะ แล้วตรงช่องนี้ ถัก bubble ค่ะ ถัก bubble ก็คือการถักทีดึงขึ้นมาห้าครั้งนะคะ สี่ ห้า แล้วรวบ โซ่ พอโซ่เสร็จแล้วช่องนี้ นี่นะคะ ถักพอหนึ่งคอตัวที่หนึ่ง บนหลักถักพอหนึ่งคอตัวที่สอง ตรงนี้ถักพอหนึ่งคอตัวที่สาม ช่องนี้ ต่อจากตัวนี้ต่อลายนะคะ ถัก bubble ต่อค่ะ สอง สาม สี่ ห้า ช่องนี้นะ ถักพอหนึ่งคอตัวที่หนึ่ง บนหลัก ถักพอหนึ่งคอ ตัวที่สอง บนหลักถักพอหนึ่งคอตัวที่สาม ช่องนี้ค่ะ ถัก bubble มันจะเป็นตรงข้ามกับเราถักฝั่งด้านถูกนะคะ ด้านถูก bubble มันจะอยู่ซ้าย อันนี้มันจะเปลี่ยนมาอยู่ขวา นะคะ แล้วเวลาเราใส่ เราเบิ้ลขึ้น เราจะเริ่มพับขอบตั้งแต่ลายนี้นะคะ แล้วลายมันจะเฉียงไปทางเดียวกัน เราจะถักขอบนะคะ เหมือนตอนที่เราถักลายด้านเนี้ย ด้านถูกนะคะ กลับด้านขึ้นมา เราจะถักทั้งหมดสี่แถวนะคะ แล้วก็เวลาถัก ถ้าเราถักด้านถูก ตัวลาย มันจะเกี่ยวด้านซ้าย แต่พอเราพลิกอย่างนี้นะคะ ตัวลายมันจะเกี่ยวด้านขวา ถักช่วงจังหวะเหมือนกันหมดนะคะ เพียงแค่ว่าสลับตัวนี้มาอยู่ด้านขวา แล้วพอเราถึงสี่แถวแล้วนะคะ เราปิดงาน พอล็อกตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เราดึงออก ดึงไหมออกเสร็จแล้วเอาตัวเข็มสอด เก็บซ่อนไหมค่ะ เก็บซ่อนไหมแทงเข้าไปตรงโซ่หลักถัดไปนะคะ นี่ค่ะ มันจะมีโซ่หลักถัดไปอยู่ แล้วก็ดึงเชื่อมกัน หมวกใบนี้เวลาเราใส่เราพับขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาซ่อนไหมก็ซ่อนด้านนี้ค่ะ ซ่อนไปตามผังลาย ปอมปอม ตามไปดูที่ YouTube พี่เมย์ได้นะคะ เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ตรงใต้คลิปนี้ค่ะเสร็จแล้วค่ะ หมวก ซี ศูนย์ เจ็ด สี่ ลาย Bubble Stitch ค่ะ ตอนที่ถักพี่เริ่มทั้งหมด สิบสี่ นะคะ มันจะได้หมวกออกมาใส่พอดีพอดี เป็นหมวกของขนาดผู้ใหญ่นะคะ ถ้าต้องการใส่หลวมๆสบายๆขึ้น สิบห้า ค่ะ สิบห้า หลัก ถ้าเป็นหมวกเด็กนะคะ เด็กโตก็ขึ้นประมาณ สิบสอง หลัก เด็กเล็กก็ขึ้น สิบ หลักนะคะ ตัวนี้ถักจากไหมพรมเส้นเดียวค่ะ ติดตามพี่เมย์ต่อได้ที่ YouTube ช่องพี่เมย์นะคะ Mathineehandmade ค่ะ ขอบคุณค่ะ